สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนาเด้อค่ะ คลิปที่สองของเกษตรพัฒนาเด้อค่ะ คลิปสองค่ะ เกี่ยวข้าวอยู่ทงบ้านหนองขมานเด้อค่ะตำบลหนองขมานอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ คือการเฮ็ดงานของเกษตรพัฒนาเด้อค่ะนี่ เขาก็คล่องโตดีอยู่เด้ข่อยว่า ฟังเสียงเครื่องเสียงเสียงหยังเอาโลดค่ะนี่ แต่จังที่บอกนั่นแหละค่ะซื้อมาห้าแสนซ่อมหมดสองแสนห้าใช้งานมาได้สองปี เกี่ยวคล่องดีอยู่ค่ะ บ่มีติดบ่มีหยังนี่ล่ะก็บ่เห็นว่ามีเขาติดคอติดหยังบ่ได้ไปโกยเขาโกยหยังออกเด้ บ่เห็นเขาติดเขาหยังเลยระบบเครื่องข่อยก็ว่าดีอยู่ เขาบ่แค้นแหมค่ะ มันบ่แค้นเขา เนี่ยมึงเอารถค่ะพี่น้องกำลังเกี่ยวมานี่ เกี่ยวเขาตั้งงามๆเลยค่ะนี่ เกี่ยวเขาหน้าโป๊คือเก่าเลยนี่หน้าโป๊ค่ะหน้าพี่เอค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปรับรวงของเดียวนึงเด้ค่ะนี่ นี่จะห่วงเลยเขายางงาม นี่เพิ่นก็ค่ะเบิ่งโต๊ะเครื่องเบิ่งอีหยังเอาโลดนี่การเฮ็ดงานเกษตรพัฒนา ใจกำลัง ศึกษารถเกี่ยวกำลังต้องการรถเกี่ยวกำลังเบิ่งว่ารถเกี่ยวรุ่นไหนแบบไหนเกี่ยวเขาแบบไหนก็เบิ่งเปรียบเทียบเอาโลดค่ะนี่ เปรียบเทียบให้เบิ่งเลยค่ะนี่อันนี้เกษตรพัฒนาค่ะเมื่อวานนี่ถ่ายการสั่งค่ะ เบิ่งการเฮ็ดงานของเพิ่น คล่องตัวดีค่ะตัวนี้คล่องตัวดี บ่แค้นเขาบ่เห็นแค้นเขาบ่เห็นจอดเด้อค่ะนี่เกี่ยวแต่เช้ามานี่ รถสภาพนี่ดีอยู่เด้อค่ะเพิ่นซื้อมาห้าแสนแล้วก็มาซ่อมอีกก็ข่อยก็ว่าดีอยู่ คล่องตัวดีเบิดมื้อเลยบ่ได้จอดบ่ได้หยังบ่ได้แค้นเขาดีนะ คล่องตัวดีไปเพิ่นๆค่ะ ตรวจอยู่ตัวละเนาะ เบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้องเปรียบเทียบกันเอา ผู้ใดกำลังศึกษารถเกี่ยวอยู่อยากได้รถเกี่ยวรุ่นไหนดีแบบไหนดี ก็เบิ่งก็ศึกษาเอา ไปถ่ายให้เบิ่งอะไรพี่น้องเบิ่งเอาโลดเกี่ยวดีตรวจดีอยู่ ไปด้านหน้าพี่ รถคันนี้เป็นรถของ ทีมงานครูนุชเด้อค่ะเสียตรงไหมค่ะเสียตรงอยู่บ้านพะไลนี่แหละค่ะ บ้านพะไลเลยสี่แยกทางผ่านเอ่อสี่แยกทางผ่านเป็น เป็นพุทธสงฆ์คู่เมืองนี่แหละค่ะ ใกล้ๆบ้านน้องขมานี่แหละ เพิ่นสิคิดเขียนสติกเกอร์ติดไปข้างรถเพิ่นว่าทีมงานครูนุชไหมค่ะ เพิ่นสิติดไว้ทุกคันนั่นดิรถแบคโฮเพิ่นก็มีรถหกล้อเพิ่นก็มีรถ สิบล้อก็มีรถเกี่ยวก็มีรถเกี่ยวเพิ่นมีสองคันค่ะ น่าจะเป็นเกษตรพัฒนาทั้งสองคันนะคะ อันนี้รถเสียตรงนะคะนี่รถเสียตรง ทีมงานครูนุช เนี่ยกำลังมาแล้วนี่ อู้เจ้าของนาเพิ่นย่างอยู่เพิ่นย่างแบบบ่ได้เกี่ยวดอกค่ะนั่น ย่างแบบบ่มีความเก็บความเกี่ยวดอกกันย่างซื่อๆ เกี่ยวแบบดีเพิ่นว่า เกี่ยวเอามานี่ก็ใส่รถไปโลดเพิ่นยืนค้ำแอวเซ้ย บ่มีห่วงได้เก็บ พุ่นไปหอบเฟี้ยงแล้วบัดนี้ บ่ได้เก็บห่วงเขาบ่หอบเฟี้ยงแล้วพี่น้องพุ่น โปโปโปดักค่ะโปดักทีมงานข่อยเอิ้นโปค่ะโป เป็นหัวหน้าทีมค่ะเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ เป็นพี่ใหญ่ของทีมค่ะเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ของทีมงานข่อยนี่แหละ ปุ่นยืนมือคัดแอวเบิ่งจุ๋ยอยู่พุ่นแล้วบ่ได้เก็บเขาเนาะบ่มีเขาเฮียให้เก็บเด้อนั่น บ่มีเขาเฮียเขาอันนี้ให้เก็บเลย บ่สู้ห่วงเลยว่าซั่นว่า ยืนมือ ขัดหลังเบิ่งจุ๋ยแล้ว ถ้าเอาแต่เขาไปขายเอาเงินนั่นตัวเรา นี่เบิ่งการเฮ็ดงานเลยค่ะนี่เบิ่งเลย เกี่ยวว่องว่องผมก็ว่าเร็วอยู่เดะนี่ เกี่ยวปั๊บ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  เดินไปเรื่อยๆเด้มัดมือบ่มีติดเลยเด้ค่ะนี่ แต่เกี่ยวในเช้ามานี่ก็ไปลักษณะนี้เลยนี่ไปเรื่อยๆจังซี่เลยนี่ บ่เห็นติดบ่เห็นจอดบ่เห็นติดขัดหม้องไหนเลย วัดมือซื่อๆเลยค่ะนี่ฮอดค่ำพุ่นล่ะพี่น้อง อ่ะเบิ่งเกี่ยวเบิ่งหยังโลดค่ะพี่น้องทีมงานครูนุช อ่านว่าจั่งใดล่ะนี่ T A M C O นะคะ อุ้มสองสองตันหาแล้วค่ะอุ้ม อุ้มเขาได้สองตัน โอ้ยสิแล้วเราตัวนี้เดือสองหา เดือสองหาก็ได้แล้วพี่น้อง โอ้คล่องตัวดีค่ะคล่องตัวดีมากเลย จวดจวดเลยค่ะจวดจวดเลย เปรียบเทียบเอาเด้อค่ะพี่น้องคนไหนสนใจกำลังมองหารถเกี่ยวอยู่ ว่ารุ่นไหนดีแบบไหนดีก็เบิ่งเปรียบเทียบเอาเด้อค่ะมื้อวานนี้ ถ่ายให้เบิ่งพี่ไม้การสร้างค่ะมื้อนี้มาถ่ายเกษตรพัฒนาให้เบิ่งค่ะ อู้เจ้าของงานอยู่กับรถหกล้อพุ่น รถหกล้อดำตะมอนเด้อค่ะรถหกล้อดำตะมอนเพิ่นซื้อตะมอนเพิ่นมาเอาข้าวตัวค่ะเพิ่นมาเอาข้าวเอาข้าวโพดไปขาย ยืนคุยกันอยู่พู้นไกลๆพุ่นค่ะ เหลืออีกสองหนาก็แล้วตัวนี้คือว่าหนาเดียวนี่พี่น้องเหลือหนาเดียวแล้วเลยนี่ อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ลูกเขามาใกล้ๆกันก็ได้เดี๋ยวให้มันใกล้ๆชัดๆเปรียบเทียบการเฮ็ดงานกันชัดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมเปิดไอ้ย้อนไปเมืองช่องของไร่ธนพร ไร่ธนพรอ้อยมันเด้อค่ะ จะลงรถเกี่ยวลงการเฮ็ดงานของรถเกี่ยวลงการเฮ็ดงานของรถไถลงการเฮ็ดงานของหกล้อค่ะ จะลงให้เมืองเลยค่ะเมืองเรื่อยๆลงเรื่อยๆค่ะย้อนกลับไปเมืองวิดีโอคลิปวิดีโอก็ได้เด้อค่ะ ตัวใดเมืองรถเกี่ยวเขาอยู่ก็ย้อนกลับไปเมืองการเฮ็ดงานของพี่ไม้การช่างก็ได้ค่ะลงเมื่อวานนี่ค่ะสองสามคลิป มื้อนี้ก็มาถ่ายทำเกษตรพัฒนาให้เมืองค่ะ ปั๊บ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 มาแล้วพุ่นค่ะพี่น้อง จังซี่ล่ะค่ะเบิดมือเลย แต่ข่อยมาอยู่นำรถเกี่ยวนี่ข่อยบ่เห็นรถเกี่ยวคันนี้จอดเลยบ่เห็นแก่นบ่เห็นอิดเลย เห็นแต่ปั๊บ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 จังซี่ล่ะค่ะนี่ฮอดมื้อแลงซื่อๆ คล่องโตดี ข่อยว่าดีเยี่ยมดีเยี่ยมเลย สภาพรถขนาดนี้ ซื้อมาห้าแสนนี่ว่าดีดี เนี่ยค่ะเบิ่งใกล้ๆรถค่ะ โอเคเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ อ่าคงจะพอแค่นี้แล้วค่ะพี่น้องติดตามหลายๆคลิปต่อไปเด้อค่ะหรือว่าย้อนไปเบิ่งคลิปที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไร่ธนพรด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ